ดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำการแข่งขัน เจ้าสัตว์ของเรานะครับ มาทดสอบความเร็วของสัตว์ รอบนี้เป็นรอบการแข่งขันของเจ้า elephant กับ buffalo one two three let's go โอ้เย่เย่เย่ไปแล้วครับเจ้า buffalo ไปนู่นแล้ว เจ้าช้างยังไม่ไปไหนเลย โอ้ my god buffalo ไปนู่นแล้ว เฮ้โอเค นี่คือผู้ชนะนะครับ <laughs> เอาอีกรอบเจ้า buffalo ช้างยังไม่ไปไหนเลยทุกคนดูสิ ดูสิโอ้ว้าว โอเค กดหยุด ตัวต่อไป เอาโอเคทุกคนทีนี้ เจ้า elephant กับ cow cow เฮ้มาดู นี่ one two three let's go ไปเลย โอ้โยโยโยไปแล้วครับทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ โอ้โห เจ้า cow วิ่งไปนู่นแล้ว เจ้า cow ไปแล้วครับ โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยสุดยอด โอ้นี่คือผู้ชนะของเรานะครับ และนี่ก็คือผู้ชนะของเรา ขึ้นแท่นเลย นี่คือผู้ชนะของเรานะครับ elephant แพ้ไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับมานี่เลย และนี่คือคู่สุดท้ายของเรานะครับ เป็นเจ้าจิ๋วช้างน้อยนะนี่โอเค ทีนี้เรามาวิ่งกันเลย โอ้ let's go ไปเลยไปเลย let's go ไปนู่นแล้ว ตัวไหนจะแข็งแกร่งตัวไหนจะเร็วกว่ากัน โอ้หมุนหมุนแล้วครับหมุนหมุนวิ่งตามลู่หน่อยวิ่งตามลู่หน่อย โอ้โอ้ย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 วิ่งตามกันไปแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้ว โอ้เยี่ยมเลยทุกคนโอ้ my god เดี๋ยวไปคู่กันนะครับ ไปคู่กันเลย วิ่งคู่กันเลยตัวไหนจะสูสีกว่าเฮ้เจ้าช้างน้อยออกไปแล้ว โอเคทุกคน
เขาบอกน่าตัวไหนชนะ
โอ้ my god โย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 โอเค นี่คือเส้นชัยของเรานะครับ มานี่เลย เอาไปเลยตัวไหนจะเข้าเส้นชัยก่อนกันนะครับฮ่าฮ่าว้าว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 เฮ้ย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 